กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมจัดงานมหกรรม QC แห่งประเทศไทยครั้งที่ 27 เพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพอุตสาหกรรมของภาคเอกชน ภาครัฐ และวิสาหกิจไทย นอกจากนี้ยังเตรียมหาแนวทางช่วยเหลือภาคการส่งออกที่ได้รับผลกระทบจากค่าเงินบาทเพิ่มเติมด้วย เครื่องชงกาแฟของบริษัท CP Retailing จำกัด ที่มีลักษณะผิวเครื่องแบบด้าน เพื่อลดปัญหาริ้วรอยของเครื่องทำให้ลดปัญหาการส่งคืนสินค้าได้ถึง20%เป็นหนึ่งในผลงานที่ได้รับรางวัล QC ดีเด่น จากผลงาน 46 ชิ้น ในงานมหกรรม QC แห่งประเทศไทยครั้งที่ 27 มหกรรมคุณภาพภาครัฐวิสาหกิจแห่งประเทศไทย และงานมหกรรมคุณภาพภาคราชการและโรงพยาบาล ที่จัดโดยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 26 เมษายนนี้ นายประเสริฐบุญชัยสุขรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมกล่าวว่างานนี้ต้องการเสริมให้ภาครัฐและเอกชนนำการ QC หรือการควบคุมคุณภาพไปใช้เป็นแนวทางในการแก้ปัญหาเพื่อสร้างรายได้และยกระดับคุณภาพของสินค้า ขณะที่ปัญหาเงินบาทแข็งค่าในขณะนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเปิดเผยว่ากำลังหามาตรการและแนวทางช่วยเหลือภาคการส่งออกที่ได้รับผลกระทบ
ทางรัฐบาลก็มีความเห็น อีกอย่างหนึ่ง ผู้ว่าการแบงก์ชาติท่านก็ยังมีความเห็นอีกอย่างหนึ่งซึ่งแต่ละฝ่ายผมเชื่อว่าก็มีเหตุผลนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมองภาพรวม นะครับว่าอะไรที่จะมีผลกระทบ ทางด้านเศรษฐกิจของชาติ นะครับรัฐบาลก็ต้องหาแนวทางในการที่จะแก้ไข
นอกจากนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมยังระบุถึงแนวทางช่วยเหลือธุรกิจ SME ว่าได้นำเรื่องเข้าคณะกรรมการกลั่นกรองแล้ว โดยจะมีแนวทางช่วยเหลือเช่น การให้กู้เงินดอกเบี้ยต่ำ การปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพเครื่องจักร ผลิตภัณฑ์ และลดค่าธรรมเนียมโรงงาน ซึ่งขณะนี้ยอดการ สถานประกอบการประเภทธุรกิจ SME ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติ